ผมมีไพ่คิงดำอยู่2ใบนะครับคิงดำเห็นไหมคิงดำโอเค ผมเอานี้ก็แล้วกันเอาคิงโพดำนะวางไว้ข้างล่างนี่นะโอเคนี่โอเค ผมจะเอา คิงดอกจิกสอดไว้ข้างล่างนี้ อันนี้คิงดอกจิกนะครับ ผมก็เอาคิงดำวางไว้สอดไว้อย่างนี้นะ สอดไว้อย่างนี้ ตอนที่คุณว่าคิงดอกจิกอยู่ตรงไหน ทุกคนก็บอกว่าคิงดอกจิกอยู่ตรงนี้เปิดออกมามันไม่ใช่ <laughs> มันกลายเป็นสีแดงเลยเขาทำได้ยังไงเขาทำได้ยังไงก็อย่างนี้นะครับเรามีคิงอยู่4ตัวนะครับจะเอาสีไหนก่อนก็ได้นะครับนี่นะครับเราบอกว่าโอเคเรามีคิงอยู่2ใบนะคิงแดงอยู่2ใบโอเคนะครับ เราบอกว่าเอาตัวนี้นะ อันนี้คือคิงโพแดงนะคุณถือไว้นะถ้ามีผู้ชมนะ ให้เขาถือไว้เลยนะครับจากนั้นเสร็จเราบอกอันนี้คือคิงข้าวหลามตัดผมเอาคิงข้าวหลามตัดมาไว้ตรงนี้นะครับเอาไว้ตรงนี้เห็นไหม แล้วผมก็เอาคิง โพแดงเนี่ยมาไว้ข้างล่างเนี่ยคุณว่าคิงข้าวหลามตัดอยู่ตรงไหน คุณว่าคิงข้าวหลามตัดอยู่ตรงไหน คนก็บอกว่าอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ เห็นไหม ก็คือแค่สลับกันไปนะครับเอาอย่างนี้นี่นี่เห็นไหม นี่อย่างนี้นี่ ประมาณนี้ นะครับตัวนี้เราจับอยู่2ใบนะครับนี่ตรงนี้นะนี่ เราบอกว่าเราเอาคิงอันนี้เรามีคิงอยู่2ใบคิงดำอยู่2ใบที่จริงเรามีตัวนี้คิงแดงอยู่ตรงนี้นะคิงดำอยู่ตรงนี้นะครับโอเค อันนี้คิงดอกจิก นะครับ ขณะที่เขา คำไว้เนี่ยเราสลับนี่มานะครับเนี่ยเราสลับมานี่ปั๊บเนี่ยเราดึงนี่ออกมานะครับเราดึงนี่ออกมานะครับแล้วก็ ผมจะดึงมันเปลี่ยนนะครับ เราก็บอกว่าเปลี่ยนนี้คุณจำได้ไหมคุณอะไรเนี่ย ขณะเดียวกันเราก็มาเปลี่ยนตัวนี้นะครับเปลี่ยนดึงมาดึงเอาวางไว้เอาตัวนี้เมื่อกี้เนี่ยมาฟับตรงนี้ก็ดึงตัวนี้มานะครับดึงตัวนี้มาฟับนี่เอามาวางไว้ข้างล่างนี้เอง ถามว่า จำได้ไหมอะไรมันอยู่ตรงไหนก็บอกว่า บางคนก็จำได้บางคนจำไม่ได้แต่มันกลายจากสีดำกลายเป็นสีแดงแล้ว ง่ายไหมง่ายไหม ง่ายไหมโอเคนะ ทำได้นะทำได้นะโอเคดู ถ้ายังจำไม่ได้ก็ดูเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหลายๆครั้ง 2-3 ครั้งก็เป็นแล้วโอเคนะครับโอเค ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะเล่นกลเป็นนะครับเราต้องหัดนะครับเราต้องฝึกพื้นฐานให้เป็นก่อนนะครับ double lift อย่างนี้นะครับ double lift นะครับหรือว่า control ล่าง control บนอะไรพวกนี้ต้องผมสอนหมดเรียบร้อยแล้วนะครับลองมาหาดูคลิปเก่าๆนะครับ หรือว่าถ้าอยากรู้อีกก็ค่อยขอมานะครับโอเค